โรงเรียนวัดหนองบัว ก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2466 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนายสวัสดิ์ เฉลียงคต ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ปัจจุบัน โรงเรียนวัดหนองบัว จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสาวเสาวคนเจริญมังสา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 10 คน นางสาวเสาวคนเจริญมังสา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองบัว นางสาวภัทริยาพรทิศพรหม ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางสาวธนาพรนรจีน ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางสุดารัตน์บุญช่วย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาว Sukarada Chonprecha ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวพนิดาฤทธิโชค ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวหยาดพิรุณสุยะสืบ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นายสุประวัติโสรสะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายอุทัยแสงชาติ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนางสาวชนทิชามะปางหวาน ครูธุรการ จำนวนนักเรียน โรงเรียนวัดหนองบัว มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 128 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 34 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 94 คน ประชากรในเขตพื้นที่บริการ โรงเรียนวัดหนองบัว มีประชากรในเขตพื้นที่บริการรวม 220 ครัวเรือน มีประชากรประมาณ 752 คน การบริหารงาน มีการแบ่งการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. งานบริหารวิชาการ 2. งานบริหารงบประมาณ 3. งานบริหารงานบุคคล และ 4. งานบริหารทั่วไป มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และประชุมผู้ปกครองก่อนการเปิดภาคเรียน เพื่อวางแผนกำกับดูแล ติดตามการปฏิบัติงาน นโยบาย และการดำเนินงานต่างๆของทางโรงเรียน ด้านการพัฒนาบุคลากร มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมความรู้ตามความสนใจ และเข้าศึกษาดูงานเพื่อพัฒนางานในหน้าที่ของตนเอง ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบุคลากรดูแลอาคารให้สะอาดปลอดภัย พัฒนาปรับปรุงซ่อมแซมให้พร้อมใช้งานอยู่อย่างสม่ำเสมอ ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลโอเบกอวอร์ด ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ รางวัลสถานศึกษาที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ป.3 ปีการศึกษา 2562 รางวัลสถานศึกษาที่มีคะแนนเฉลี่ยรวม 2 ด้าน สูงกว่าระดับประเทศ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ป.3 ปีการศึกษา 2562 รางวัลสถานศึกษาที่มีคะแนนเฉลี่ยความสามารถด้านภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ป.3 ปีการศึกษา 2562 และรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการพัฒนาวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6